เขย่าตลาดกันอีกรุ่นหนึ่งกับ Infinix GT 10 Pro ครับ จากค่าย Infinix Gaming Phone รุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่าสเปคดุดันมากกับจอ AMOLED 120 Hz CPU Dimensity 8050 และรวมไปถึงการดีไซน์ฝาหลังที่มาพร้อม Mini LED ทรงคล้ายๆกับรุ่นไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆเลยนะ สเปคเนี่ย โอ้โห ดุดันในงบประมาณเพียงแค่ 8,000 บาท น่าสนใจแค่ไหนกับรุ่นนี้ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go อาจจะแปลกหูแปลกตาไปสักหน่อยนะครับเพิ่งไปจัดฟันมาครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยโอ้โหเราอุตส่าห์ได้เห็นมือถือรุ่นใหม่ที่สเปคดุดันขนาดนี้ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ถึงแม้อาจจะปวดฟันสักเล็กน้อยแล้วก็พูดไม่ชัดสักนิดหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจตรงไหนไม่พูดก็คงจะไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าชูโรงมาในเรื่องของการเล่นเกมมาโดยเฉพาะและก็รวมไปถึงการดีไซน์ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ต่อสายเล่นเกมและใครที่รู้สึกว่าอยากได้มือถือที่ดีไซน์ในลักษณะที่มีไฟ LED ด้านหลังปรับแต่งได้และเท่สุดๆแบบนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆพอสมควรและก็รวมไปถึงเรื่องของหน้าจอที่ส่วนตัวผมเองแอบอึ้งมากๆเพราะปกติไม่ค่อยเห็น Infinix ให้จอมาระดับนี้ฮะกับสเปคหน้าจอที่เป็นขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วจอเนี่ยเลือกใช้เป็นชนิดแบบ AMOLED นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับค่า refresh rate นี่เหมาะแก่การเล่นเกมโดยตรงเลยก็คือ 120 Hz นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของจออื่นแล้วนะครับเพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับค่าขอบเขตสีอยู่ที่ 1,000 ล้านสีและก็รวมไปถึงเรื่องของการรองรับ 10 บิตแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นค่า HDR ต่างๆก็มีมาให้แล้วก็มีค่าความสว่างจอสูงสุดถึง 900 นิตด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้คำว่าสเปคหน้าจอเนี่ยก็เท่ากับระดับเรือธงเลยก็ว่าได้เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับจอเนี่ยก็ใหญ่มากแล้วนะครับแถมยังสวยด้วยนะครับเหมาะแก่การดูหนังฟังเพลงและก็รวมไปถึงการเล่นเกมด้วยนะครับปรับแต่งค่า refresh rate ได้ตามสไตล์ของ Infinix อยู่แล้วนะครับส่วนที่น่าสนใจเลยก็จะเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วแหละครับพลิกมาด้านหลังจะเห็นได้ชัดว่ารุ่นนี้ออกแบบการดีไซน์มาเป็นแบบ mini LED ครับตัวนี้เนี่ยมีธีมมาว่าเป็นแบบ cyberpunk ด้วยนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ต้องบอกว่าเราสามารถปรับแต่งสีสันต่างๆได้หมดเลยนะครับอยากให้มันกระพริบแบบไหนเราสามารถทำได้ในส่วนรายละเอียดเนี่ยเราต้องมารอดูรีวิวเต็มอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันจะเป็นในลักษณะประมาณไหนนะแต่ใน preview ที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากสำหรับดีไซน์ที่ออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับโดยสีที่มีเลือกจะมีทั้งหมดอยู่2สีก็คือ Cyber Black แล้วก็ Millet Silver นะครับก็จะเป็นในสีที่ต้องบอกว่า มีความธีม Cyberpunk จริงๆแหละฮะทีนี้มาดูตัวชิปประมวลผลที่รุ่นนี้เลือกใช้คือ MediaTek Dimensity 8050 ครับโดยตัวนี้เนี่ยผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรครับซึ่งเสริมทับมาด้วย GPU เป็น Mali G77 ด้วยนะครับอีก 9 แกนและก็รวมไปถึง RAM ที่เป็น LPDDR4X ที่ให้มาอยู่ที่ตอนแรกเนี่ยจะให้มาอยู่ที่8 กิกใช่ไหมครับแต่เราสามารถเพิ่มได้ครับอีก8 กิกรวมเป็น16 กิกะไบต์กันเลยทีเดียวนะครับเราสามารถเลือกได้จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มแล้วแต่เราได้เลยรวมไปถึงเรื่องของ ROM ครับตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเลือกใช้ ROM แบบ UFS 3.1 นะครับซึ่งก็เป็น ROM ที่ค่อนข้างมาตรฐานและก็ค่อนข้างเสถียรพอสมควร 256 กิกนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม micro SD card ได้1 TB นะครับ รันมาด้วย Android 13 แล้วก็ XOS 13 ด้วยนะครับ โดยภาพรวมของสเปคด้าน performance เนี่ยไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นที่เหมาะกับการเล่นเกมจริงๆ และยังมีโหมดต่างๆที่แน่นอนสายเกมเนี่ยไม่น่าพลาดอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบสั่นที่ไม่ใช่ 3D อย่างเดียวนะครับ เป็นแบบ 4D เลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบสั่นโดยเฉพาะที่ต้องบอกว่าทำให้การเล่นเกมเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้น รวมไปถึงลำโพงที่เป็นแบบลำโพงคู่สตูดิโอด้วยนะครับ มีพอร์ตรูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับ พอร์ตเนี้ยจำเป็นขนาดไหนสาย gaming เนี่ยโอ้โหไม่น่าพลาดอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาเราจะใส่หูฟังเล่นเกมเนี่ยมันเห็นความแตกต่างจากการที่ใส่บลูทูธในการเล่นเกมแน่นอนครับ ความล่าช้าและ delay เนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ เสียบสายเข้าไปเนี่ยล่าช้าเนี่ยน้อยมากๆ หรือแทบไม่ล่าช้าเลยก็เลยรู้สึกว่าใครที่ต้องการความจริงจังในการเล่นเกมมากขึ้นพอร์ตรูฟัง 3.5 ก็ค่อนข้างจำเป็น ซึ่งรุ่นนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ส่วนโหมดที่ค่อนข้างเจ๋งอยู่แล้วอย่างโหมด bypass รุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ ชาร์จได้แล้วก็เล่นเกมได้ด้วย ก็คือชาร์จไปเล่นไปได้แบบไม่ต้องกังวลว่าแบตจะเสื่อมหรือเปล่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งอยู่พอสมควรเลย โดยที่มันมีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว รุ่นนี้ก็ต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับ มาดูเรื่องของกล้องดีกว่า ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ถึงกับโดดเด่นมาก แต่ก็ไม่ได้แย่เลยครับ เพราะว่าเลือกใช้กล้องเป็นแบบ 3 เลนครับ โดย main หลักจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลครับ f อยู่ที่ 1.7 ครับ โดยจะบวกมากับเลนส์ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมไฟแฟลช LED ถึง 4 ดวงกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ Quality เนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงครับ แต่ถ้าพูดถึงความละเอียด 108 ล้านก็ถือว่าให้มาสุดพอสมควร ส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่นี่เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมแบตอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ค่อนข้างอึดพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ รุ่นนี้เป็น bypass charge นะครับ เป็นสไตล์ของทาง Infinix อยู่แล้วนะครับ ก็คือชาร์จเร็วได้สูงสุดถึง 45 วัตต์นั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าถามว่าทำไมรุ่นนี้ถึงเหมาะกับการเล่นเกมนะครับ มันยังมีหลายโหมดที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปลองเล่นเพิ่มเติมถ้ารุ่นนี้ขายในไทยนะ แต่ที่ต้องพูดเลยก็เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันยังมีโหมดพวกแบบการจัดการระบายความร้อน โหมดที่ปรับให้การเล่นเกมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น การปรับ frame rate ต่างๆ ก็มีมาให้เลือกหลากหลายมากมายมากๆนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับในส่วนของรุ่นนี้ต้องบอกว่ามันน่าสนใจจริงๆสำหรับสเปคนี้ที่ให้มาในงบประมาณเพียงแค่ 8,200 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเปิดตัวในประเทศไหน แต่รุ่นนี้นะครับวางจำหน่ายเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ประมาณ 240-250 ดอลลาร์ ดังนั้นเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณนี้แหละครับ 8,100 นิดๆไปปลายไปจนถึง 8,500 8,600 อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ใน rate ราคาที่ก็จะไม่ได้มากไปมากกว่านี้นี่คือราคาที่เปิดตัวต่างประเทศนะครับ ส่วนถ้าเข้าไทยมีภาษีมีอะไรต่างๆ ก็อาจจะต้องมารอดูอีกทีนึงว่ามันจะมีโอกาสเปิดอยู่ที่เท่าไหร่แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเปิดตัวต่ำกว่าหมื่นนี่ผมก็พูดได้เลยนะครับว่าตลาดแตกมากๆแตกสุดๆเลยแหละ และที่สำคัญครับจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ารุ่นนี้จะมีโอกาสเข้าไทยไหมแต่ก็ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมก็ต้องรอดูติดตามข่าวสารไป เรื่อยๆครับมีอะไรเราก็จะเอามาอัปเดตสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารในลักษณะของการโพสต์แบบรวดเร็วทันใจนะครับได้ทางเพจ Facebook Community YouTube และก็รวมไปถึงโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมายครับก็เอาเป็นว่าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเราก็คงไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะเอามาอัปเดตกันแล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นฟันผมนี่แหละฮะ <laughs> เพราะว่าอาจจะต้องขออภัยด้วยที่อาจจะพูดชัดไม่ชัดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะของคนจัดฟันเอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะมีเพียงคร่าวๆก็จะประมาณนี้เพราะรุ่นนี้ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับอย่างไรก็ตามต้องมารอดูสเปคจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย